ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ผู้ว่าเมืองปากน้ำเป็นประธานแถลงข่าว การจัดงานมหกรรมสินค้ามาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองสมุทรปราการ ที่ศูนย์ประชุม Move Event Center โรงแรม Mayson Place จังหวัดสมุทรปราการ ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมสินค้ามาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองสมุทรปราการ ภายใต้โครงการส่งเสริมและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ ณ ลานโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าอิมพีเรียลสำโรง ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยมีนายอำนวยสุวรรณรักษ์ อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ และนางธัญพัฒน์สิริวัฒนพันธ์ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการร่วมแถลงข่าว พร้อมด้วยปุ๊กสมาพรชูกิจ ผู้ดำเนินรายการ Smart เอส เอ็ม อี วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เป็นพิธีกรดำเนินงานผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า การจัดงานมหกรรมสินค้ามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองสมุทรปราการ ภายใต้โครงการส่งเสริมและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชน ในปีนี้ด้วยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี สู่ยุค สี่จุดศูนย์ เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศโดยกำหนดมาตรการพิเศษในการยกระดับเศรษฐกิจฐานชุมชนสร้างงาน สร้างโอกาสสร้างรายได้เศรษฐกิจฐานรากเช่นการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและ เอส เอ็ม อี เพื่อรองรับการท่องเที่ยวชุมชน อีกทั้งยังตระหนักถึงความสำคัญในการเชื่อมโยงกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ในทุกระดับชั้น เพื่อสร้างความเข้มแข็งโดยเฉพาะด้านการตลาดให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค สำหรับจังหวัดสมุทรปราการมีผู้ประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากกว่า เจ็ดพัน ราย มีผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนจำนวนมากกว่า สี่ร้อย ราย ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่มีคุณภาพ ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการ และได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อให้ผู้บริโภคในจังหวัดสมุทรปราการและภายนอกจังหวัดได้รับทราบและเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน จังหวัดสมุทรปราการและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้จัดงานมหกรรมสินค้ามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองสมุทรปราการ ภายใต้โครงการส่งเสริมและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตอุตสาหกรรมชุมชน ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนในโครงการ มีการจัดกิจกรรมการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมมากกว่าร้อยร้านค้า โดยภายในงานมีมาตรการควบคุมโรคระบาดโควิดอย่างเคร่งครัด โดยมีการตรวจคัดกรองก่อนเข้างาน และภายในงานมีสเปรย์แอลกอฮอล์เตรียมให้กับผู้ร่วมงานทุกท่าน ได้ทำความสะอาดก่อนเข้างาน โดยมีศิลปินดังเข้าร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นเวียงนฤมล เบลนิพาดา กวางจิรพันธ์ นุชวิลาวัน และตีชัยนรงค์ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมลุ้นรับรางวัลของดีจากผู้ประกอบการทุกวัน ร่วมสนุกกับการเลือกซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับคูปองชิงโชครางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้า และในวันสุดท้ายของกิจกรรมลุ้นรับรางวัลแหวนทองคำ
ออนไลน์ต่างๆ เป็นเพจของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ของจังหวัดทางภาคกลางนะคะ แล้วก็ช่องการที่ช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางผ่านสื่อรายการวิทยุนะคะ ช่องทางที่สามก็ผ่านสื่อรายการโทรทัศน์ที่สำคัญในวันนี้ก็คือเราได้จัดงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ โดยเราได้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนหลากหลายแขนงนะคะ มาร่วมเผยแพร่เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การจัดงานในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบ
ในอันที่เราจะรวบรวมทั้ง สินค้าจากสถานประกอบการนะครับ มีการคัดสรรอย่างดี รวมทั้ง ทางผลิตภัณฑ์ชุมชน ก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ไม่ว่าจะรับ การสื่อสารด้วยช่องทางใดตามที่ทางหัวหน้า ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดได้เรียนไปแล้วนะครับ ท่านก็ได้กรุณาเข้ามาเที่ยวงานมา มาชมมาช็อปมาชิมนะครับ สินค้าต่างๆที่เราเตรียมไว้บริการท่านนะครับ แล้วท่านก็จะได้ของดีที่มีราคาทั้งถูกเงินนะครับ แล้วก็จะถูกใจท่านด้วยนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.